ฝากด้วยอย่าวิ่งเดินไวว่ะพี่เดินไม่ทันพี่ปวดขา เดินช้าๆหน่อย
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ ก่อนจะไปกกอกนะครับผม
ตั้งอยู่ในวัด
ก็ได้พา
เดียว
พี่ตูมตามกับ
ด้วยศิลาแรง
พี่ต้นนะครับช่อง ต้นบ่าวต้นสตูดิโอนะครับมา วัดโบราณนะครับผม เป็น มีชื่อว่าวัดพระธาตุดูมนะครับ
ด้วยนะครับผมสวัสดีวัดธาตุดุมใกล้โรงเรียนสมุทรพัฒนาศึกษาอ๋อจากอาเวงสุพลนะครับ
นี่ครับ พี่ตูมตามกับพี่ต้นนะครับผม
สู้ๆนะบ่าวต้มและป้าตุ่มตามครับผมเป็นห่วงเด้อตุ่มตามสุขภาพให้ดีเด้อนะครับมีความสุขเด้อ
จะพามาดู โบราณสถานของจังหวัดสกลนครอีกที่หนึ่งนะครับผม
บ่าวต้น ไม่อยู่กกอกวันนี้วันเดียวเดี๋ยวกกอกจะไป วัดพระธาตุดุมโอ้สวยมากครับผมเป็น คล้ายๆกับศิลปะขอมนะครับศิลปะขอมเลย เป็นตรงปราสาทพระธาตุนะครับผม คิดว่าอายุเก่าแก่มากแล้วนะครับ
นี่ครับจะเป็นตรง เป็น
ดูบันทึก
ปราสาทขอมนะครับปราสาทโบราณนะครับผม
โอ้นี่ไงนี่มีแผนที่ด้วย
ของพระธาตุดุมนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศน้องตุมตามแล้วก็น้องก้าว
ตรงนี้ ที่เขายกหินมา
ไปเบิ่งลุงกับป้ามาเลยมาก่อนครับขอบคุณครับคุณรัตนาคุณรันดอน สวัสดีสามหนุ่มสามคนสักการะบูชาได้นะครับ
เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ใน ตัวเมืองจังหวัดสกลนครอีกแห่งเลยนะครับ
ขอดูหน้าฮอนด้าหน่อยไม่รู้จักนี่นะครับโกโก้ไลท์ นี่ครับก็เป็นวัดนะครับสวยงามครับสวยงามตรงนี้ อยู่ไกลๆนะครับ พระธาตุ
ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณ
อะไร
ข้างในของพระธาตุดุมนะครับพระธาตุดุมครับ
ข้าว พระธาตุดุมนะครับ กดแล้วกดแล้วขอบคุณนะครับยังไม่กดนะครับยังไม่
นี่ครับจะเป็นข้างในของพระธาตุดุมนะครับผม
โกโก้ไลท์
ก็จะ
โกโก้ไลท์
เป็นโบราณหน่อยนะครับผมเพราะว่า
น้องก้าวใช่ครับไม่เห็นค่ะ
สร้างมาตั้งแต่สมัยขอมนะครับ
โกโก้ไลท์ สระไอรอลิงแล้วก็ฟอฟันกาลาแล้วก็ทีวีเป็นภาษาดุมพระธาตุแจงเวงอ๋อใกล้กับมอราชภัฏ และพระธาตุภูเพกบ้านบ่อเดือน5พนานิคมจะมีประวัติค่อยไปหาประวัติแล้วก็ มาลงให้ดูนะครับทีมช่องโกโก้ รีบกลับมาเถอะเขาเอายอดกันยอดกันไปหมดแล้วคนละ 4,000 แล้วพ่อต้นแม่นบ่ครับ คือเอาไปหลาย
ว่าเลยเนาะ
ทีมของ
เรื่องประวัติพระธาตุดูมก็ได้มาจากกรมศิลปากรมีสองประวัติ
ได้ครับ แวะมาก่อนเลยก็ได้ฝากแวะ
อีกประวัติหนึ่งก็ว่าดุมเกียนแตกอีกประวัติหนึ่งก็ว่าเป็นกระดุมพระพุทธเจ้าหล่น
ลุงป้า กินข้าวอ๋อครับกินข้าวครับผมกลับแล้วนะครับพอดี แวะมารับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นกระดุมเกียนแตกเพราะว่าสมัยก่อนเพิ่นไปขอสาว
ตามน้องก้าวนะครับเลยแวะ มาที่สกลนคร น้องตามคงสบาย
ประวัติของมันไปขอสาวจักสิไปที่ใดผมก็บ่รู้ มาตรงนี้มาฮอดตรงนี้
ไปหาหมอมา
ดุมเกียนแตกอยู่ตรงนี้ ไปบ่ทันการ เลยบ่ได้ไปขอเลยตรอมใจตายอยู่นี่ แล้วก็ก่อ แต่ก่อนมันเอิ้นปราสาทกวมไว้ บัดนี้ทราบถึงไปถึงเรื่องเงินเจ้าสาว ว่าเจ้าบ่าวตายตรงนี้เริ่มมาเบิ่งเป็นความจริงก็เจ้าสาวก็เลย ปลงสนชีพเจ้าของตายอยู่นี่เลย อยู่นำกันเลยก็ครัวมันเดียว แล้วก็ ผู้เผาคือกับผู้ปุโรหิตผู้ติดตามมานำหั่นล่ะ ปลงพระชนชีพเผาอยู่ในนี่เท่าทุกวันนี้ เลยบริเวณนี้เอาไปใส่บ่ได้เป็นธรณีสงฆ์อย่างเดียว เลยเฮ็ดวัดขึ้นได้นี่ ความเป็นมาดังกล่าว มีแค่นั้น
อ๋อครับได้ยินยาย
ครับ รู้แค่นั้นตาก็ได้
อีกประวัติหนึ่งล่ะเพิ่นน่ะว่าอันกระดุมผ้าจีวรมาหล่นตรงนี้
เพิ่นว่าในนั้นล่ะ
เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดไว้ว่าเป็นพระธาตุดูมอยู่ตรงนี้นะประวัตินะเลยมาก่อธาตุขึ้นอยู่ในนี้ยายเพราะว่าอยู่ในนี้หน้ายายนี่เขาบ้อมอยู่ในนี้
มันมีสองประวัติ สมัยก่อนมันเป็นเลยนะ เป็นปราสาท
เวลาพ่อเพิ่นไถนาหั่นเนาะเพิ่นสิเห็นกอกเมืองขอมมันสิเป็นเมืองขอมอยู่ดอก แล้วก็มีไห ก็ได้หลายอย่างอยู่ด้านที่เลาะนานี่ มันหกหกตะกี้มีต้นม่วงใหญ่สองสามต้น มันเพิ่งเสียไปหลายปีนี่เนาะตายไปเนาะ
มันหลายเวลาปีแล้วเป็น10กว่าปีแล้ว
แต่กี้ละต้นม่วงใหญ่แล้วโอ้ยมีแต่ห้างเพิ่งห้างอันนั้นล่ะจับอยู่นะคะ
ต้นม่วงอันนี้ก็เพิ่นเอามาเฮ็ดทาสแล้วมากินแล้วก็ทิ่มลงก็เลยเม็ดมันเลยเกิดขึ้น
มาธาตุ มันเกิดแต่ปางนั่นล่ะ
มีประมาณบาง4-5 ต้นครับผม
ตายประมาณบาง10 ปีฮอดบ่ฮึ
ครับผมฮอดไหมกว่าฮอดกว่า10 แล้วล่ะ
ประมาณนี้ล่ะตะกี้มันโอ้ยต้นตากหากเทินออก
กว่า 10 ปีแล้วล่ะ ผมมาอยู่นี่ปี 37
ในบ่อนนั้นก้อนหินนั่นก็เป็นบ่อนพระธุดงค์มาแต่บ่อื่นเพิ่นสิมาสันข้าวในก้อนหินนั่นล่ะยายเคยมาอันจากอ่านเพิ่นอยู่ภาวนาอ้อมอยู่ในวัดอันนี้ค่ะ นายายค่ะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นเคยได้โกกเมืองโขมนั่นพ่อหันยายก็บ่ได้เก็บกำไรอันนี้ก็เคยได้
อ๋อ
แต่มันเหี้ยเบิดบ่ได้
สิได้เมื่อก่อนตา
ว่าบ่ได้เก็บมัน
กับยายเพราะว่า
ก็รู้ประวัติมาจากกรมศิลปากรนั่นล่ะเพราะว่าเป็น
เจ้าสิมาเอาซองนำยายจุดนี่นะ
นั่นล่ะมันเป็นแบบนั้นแหละว่ากระดุมผ้าจีวรนั่นล่ะ
ไวยากรณ์วัดตรงนี้รู้มาจากหันรู้เล็กน้อยบ่ได้รู้หลาย
หล่นอยู่ในนี้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นพระธาตุดูมนั่นล่ะ
เมื่อก่อน
แต่ยายนี่เกิดอยู่บริเวณ
ย่านอันยายจุดถาเอา
อยู่ในนี้
นี้
ซอง
ตาเราเกิดอยู่นครพนมเด้
ในนายายอ้อมอยู่นี่ ทางเข้าอันวัดนั่นก็ยายก็บริจาคให้เพิ่นพ่อแม่อยู่ในนี้
บ่ได้อยู่ในนี้
อ๋อครับ
มีแต่กอไผ่เลาะอันนี้ก็ได้มีต้นม่วงใหญ่แล้วบ่ได้มีพระอยู่ ถ้าพระธุดงค์เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาสันเข้าในก้อนหินนั่นแหละ
พระธาตุดงขาว เลยเตางอยไปทางไหนครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นที่ของยายบ่ครับจั่งใดครับ
เลยเตางอยไปทาง กกอกหรือเปล่าครับ
ยายเห็นมีนาอ้อมจ้ะ
อ๋อ อ๋อยะหน้าอ้อมวัดนะครับ
อยู่ตรงนี้แหละทางข้างวัดนี่เบิด
นาในข้างนี้แล้วทางเข้าวัดทางเข้าวัดยายก็บริจาคหันดีให้เพิ่นมันบ่มีทางตะกี้
ยายจุดโอ้ยายขัน
มันเป็นในนั้นแหละ
เอาเมื่อก่อนเด้อย่านเขาเจ้ามาเอาซองน้ำยายจุด
ยายว่านั่นแหละ กระดุมผ้าจีวรนั่นแหละเพิ่นว่าในนั้น
ครับผม
เอาซองมาให้เพิ่นสั่ง
บ่าวต้นอย่าลืมแล้วว่าองศา
คุณตาเป็นไวยากรณ์วัดปี37มาเท่าปัจจุบันนี้คุณตาเกิดอยู่นครพนมบ่ได้เกิดอยู่ตรงนี้ แต่มาอยู่นี่509ที่สกลนคร เป็นไวยากรณ์วัด37ปี37ไวยากรณ์วัดตรงนี้
อ๋อ
มีแค่นั้น
คุณยายล่ะครับ
ยายละเกิดอยู่ในนี่จะใหญ่อยู่ในนี่มีนาล้อมอยู่ในนี่อ้อมบด อ้อมมาข้างนี้มาข้างนี้นายายนะเคยอยู่แต่พ่อแต่แม่ยายก็80
อ๋อ
ปีแล้ว
ชื่อเล่นคุณตากับคุณยายชื่ออะไรครับ
ตาสิทธาอ่อน
ตาอ่อนแล้วคุณยายล่ะครับ
บารมี
ยายนวมจ้ะยายนวมทอนามแก้วจ้ะ
อ๋อยายนวม ครับ
มีนารอบนี่แหละรอบวัดนี่แหละ
ก็
นายายนะแต่พ่อแต่แม่นะ ทีนี้ยายก็อายุ80แล้วตะกี้แต่พ่อแต่แม่มันก็ เพิ่นก็เป็น100 กว่าปีแล้วเพิ่นมรเสียไปก็ได้ก็ปี2500พุ่นพ่อเสีย
ผมอยากรู้ว่าคุณยายรู้ไหมครับว่า วัดธาตุดงนี้มีอายุกี่ปีครับ
ยายบ่รู้เด้อตอนนี้เกิดมาก็เห็น
ศตวรรษที่ 11 12 ในประวัติศตวรรษที่11
ศตวรรษที่ 11
12
บ่
2,000 กว่าปีแล้วไหม
2,000 กว่า
อ๋อ
เออ
ปี
พร้อมพระพุทธเจ้าพุ่นล่ะเนาะ
เออก็สิแม่นคนก็บ่จัก
เหมือนพวกแบบพระธาตุนาเวงก็เป็นพันปีแล้วมั้ง
ครับ
มี2,000 ปีเลย
นี่ศตวรรษที่11 12เพิ่นเขียนไว้อยู่
อ๋อ ครับยังไงก็ขอบคุณคุณตาคุณยายมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับข้อมูล
เจริญเจริญลูกหลาน
จ้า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 
นะครับ นี่คืออหย่างครับตอนตรงนี้ครับ
นครครับขอบคุณค่ะแอดที่บอก
จักแล้วที่ยายบ่จักนี่ได้ยินแต่ว่าบ่สันเข้าเพิ่นพระมาแต่มื้ออื่นก็มาสันอยู่นี้ตะกี้ฮะมันเป็นป่า
ตาม คุณตามไม่ได้ไลฟ์สด
อ๋อ
ยายเคยมาจากหันเพิ่นอยู่ในว่างนี่ก็ได้
ครับอันนี้หม่องสันเข้า
ตามอยู่นี่ครับ
บ่สันเข้า
ของพระ
ตามอยู่นี่ครับ
แต่ว่า
อืม
ตามกำลังถ่ายวิดีโอ
ก่อนที่จะมานี้อันนี้คือเขาก่อตั้งอยู่แล้วบักครับ
มีอยู่แล้วมันเหี่ยไปเบิด
เป็นพระธาตุเก่าแก่ใช่ครับ
เนาะมาพร้อมกับพระธาตุเลยเนาะครับ
เหมือนตะกี้ทั้งหลายกว่านี้ จ้ะมาทพระธาตุเลย
เมื่อวานสุเทพ ช่วยไลฟ์สุเทพรักคุณตาบ่าวต้นขอบพระคุณนะครับวัดอะไรครับบ่าวต้น
อ๋อ แต่ผมเบิ่งไปฐาน คล้ายๆกับฐานพระธาตุดุมเลยครับ
จ้า
เขาชื่อว่าวัดพระธาตุตูมนะครับ
มันมาตะกี้เลยอันนี้ มาพร้อมพระธาตุเลย
ผมว่าอาจเมื่อก่อนก็อาจจะเฮ็ดเป็นเหมือน
เป็นไฟ
กับพระธาตุนำก็ได้ครับเพราะว่า
หรือว่าอาจจะมีสามธาตุ
เหรียญบ้าง
ครับแต่อาจสิยัง
บ่มีอันเดียวนี่ล่ะเห็นอันเดียวนี่ล่ะแบบนี้ล่ะ
เช่นก็ได้นะครับ
อาจสิตัวนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดอะนะครับอาจสิเฮ็ดบ่แล้วแล้ว
อืม
และใส่หมวกกันน็
อ๋อ
ผมว่านะ
อกด้วยถ่าย
มันมีแบบนี้ล่ะ
ดูอนันทากับอาทิตย์
ยายแต่ว่าบทสันเข้าตะกี้ตามเบิ่งฮะครับพระมาธุดงค์มาแล้วมาสันเข้าอยู่นี้
ใส่หมวกอ๋อหมวกกันน็อกไม่ได้เอา มาครับ สุเทพนอนเป็น FC พี่แต้วเมกาป้าแอลที่ไหนกันครับตอนนี้ไกลไหมห่างจากบ้านลุงกี่กิโลก็ประมาณ35 กิโลครับ อย่าแอด
ตรงนี้คือ เป็นประตูเหรอทำไมเขาอุดไว้เข้าไม่ได้